สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel และเกม Stardew Valley นะคะ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดพร้อมติดตั้ง mod ขยายนะคะ ขยาย map ขยายพื้นที่ ขยายตัวละคร ขยายเนื้อเรื่อง แล้วก็เพิ่ม gameplay นะคะ ให้มีความหลากหลาย แล้วก็สนุกมากขึ้นนะคะ ชื่อ mod Ridgeside Village นะคะสำหรับใครที่สนใจ mod นี้อยู่นะคะ ก็มาดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ติดตั้งไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งนะคะ ให้เข้าที่เว็บลิงก์ที่นุ่นทิ้งไว้ในคำอธิบายคลิปนะคะ หรือใครจะเข้าที่เว็บ nexusmods.com นะคะ แล้วค้นหาคำว่า Ridgeside Village ก็ได้ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ หน้าดาวน์โหลด mod ในส่วนของฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับ mod นี้นะคะ ทางผู้จัดทำ mod หรือว่าผู้พัฒนา mod นะคะ เขาบอกว่ามีnew character หรือว่าตัวละครนะคะมากกว่า 50 ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ แล้วก็มีตัวละครที่สามารถแต่งงานได้ทั้งหมด 12 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีมากกว่า 12,000 line text แล้วก็ dialog นะคะที่อยู่ใน mod นี้ น่าเล่นมากๆนะคะ เพราะนุ่นเคยทดลองเล่นของเวอร์ชันก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแปลไทยนะคะ แต่ว่าใครที่คิดว่า เฮ้ย มันก็พออ่านได้ หรืออ่านไม่ได้ก็เปิดวิกิหรือว่าเปิด Google Translate ก็ได้นะคะ ก็มันเป็นการเพิ่มความสนุกแล้วก็ฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะคะของเราด้วยนะ อาจจะได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าในส่วนของบทสนทนาหรือว่าเนื้อเรื่องต่างๆนะคะ ในตัว mod นี้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากเหมือนตัวนุ่นเองนะคะ ก็อ่านแล้วก็พอเดาได้อยู่นะ หรือเดาไม่ได้อย่างที่บอกค่ะ สามารถเปิด Google Translate ได้นะคะ ให้เราช่วยแปลก็ได้นะ โอเค นี่คือคร่าวๆสำหรับเกี่ยวกับ mod นี้นะคะ แต่ถ้าอยากให้นุ่นทำคลิปแนะนำเจาะลึกมากกว่านี้นะคะ ว่าเอ้ยเล่นแล้วมีตัวละครไหนบ้าง มีรายละเอียดยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ หรือใครจะเข้าไปที่วิกิของ mod นี้ได้นะคะ พิมพ์คำว่า Ridgeside Village Wiki ก็ได้นะคะ ก็จะเข้าไปดูรายละเอียดเหล่านี้ได้นะคะ โอเค เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนค่ะ มาที่เมนูไฟล์นะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มดาวน์โหลดแล้วสำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ จะเป็นเวอร์ชัน Ridgeside Village 2.0.5 Hotfix 3 นะคะ ก็ตัวนี้ไม่ต้องการ PYTK แล้วนะ แต่จะต้องการในส่วนของ Extra Map Layer แทนนะคะ ที่สำคัญก่อนที่จะไปดาวน์โหลด mod ใดๆนะคะ เราจะต้องลงตัว SMAPI ก่อนนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวนุ่นสอนดาวน์โหลดพร้อมลง SMAPI ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะกลับมาดาวน์โหลด mod Stardew Valley Ridgeside Village ตัวนี้กันนะคะ โอเคสำหรับตัว SMAPI หรือว่า SMAPI ที่นุ่นชอบเรียกเนาะ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น SMAPI จะได้เข้าใจกันให้ตรงกันทั้งหมดเลยเนาะ เข้ามาที่หน้าเว็บนี้ค่ะ นี่เราจะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งก่อนนะคะ ไปที่เมนูไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Manual Download นะคะคลิกตัวนี้นะ ไป Slow Download ค่ะ รอ 5 วินาทีนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกค่ะ ไว้ในหน้าดาวน์โหลด รอนิดนึงนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะคะ ต้องติดตั้งตัว SMAPI ก่อนนะ หรือว่าตัว SMAPI ก่อนนะ ไม่งั้นเราก็จะลง Ridgeside Village ไม่ได้ โอเค หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาค่ะ ดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์ zip นะคะ เลือกแยกไปที่ค่ะ กดตกลง ตอนนี้ลบตัวที่เป็นไฟล์ zip ออกได้เลยนะคะ เข้าไปที่โฟลเดอร์ SMAPI ตัวนี้นะคะ เวอร์ชัน3.1 3.4 นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเข้าสู่ในส่วนตัวนี้ ดึงออกมาข้างล่างได้เลยค่ะ โฟลเดอร์นี้นะ กลับมาที่หน้าดาวน์โหลด มันซ้ำซ้อนกันไง เราก็เลยลบออกตัวนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ลง Mac ก็คลิกเลือกตัวนี้นะ ส่วนใครที่ลง Windows ดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ค่ะ ก็จะบอกว่า where do you want to add or remove SMAPI เขาถามนะว่าในส่วนไหนสถานที่ไหนที่คุณที่จะต้องการเพิ่มหรือว่าลบตัว SMAPI หมายเลข1นะคะ ก็คือบอกสถานที่เก็บตัวเกมหลักของเรานะคะ ของนุ่นลงที่ Drive D Steam Library Steam App Common Stardew Valley นะคะ แต่ถ้าเกิดใครลง Drive C มันจะขึ้นจาก Drive D มันก็จะเปลี่ยนเป็น Drive C นะคะ เป็น Drive C slash Steam Library แล้วก็ Steam App Common Stardew Valley นะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าเราลงตัวเกม Stardew Valley นะคะ ใน Drive ไหน นุ่นลง Drive D แล้วก็กด 1 ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดกด 2 อันนี้เผื่อใครสงสัยเนาะ กด 2 นี่กรณีที่เราไม่แน่ใจมันไม่ขึ้น หรือว่าเราไปลงในที่อื่นที่ไม่ใช่ที่มันขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เราก็กด 2 แล้วก็เข้าไปหาตัวเกมพันหรือว่าตัวติดตั้งเกมได้นะคะ แต่หลักๆแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้เราอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวเกมหลักของเราลงที่โฟลเดอร์ไหนนะคะ โอเค พิมพ์เลข1นะคะ แล้วก็กด enter ได้เลยค่ะ ก็เขาถามว่า what do you want to do ตรงนี้คือคุณต้องการทำอะไร อันที่ 1 คือ install นะคะ ก็คือการติดตั้ง อันที่ 2 คือ uninstall กรณีนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยติดตั้งให้กด 1 กด 2 เนี่ย กรณีที่เราอยากจะลบการติดตั้ง เพื่ออัปเดตตัว SMAPI ใหม่หรือลงใหม่นะคะ แต่ตอนนี้เราจะติดตั้งเนาะ ติดตั้งใหม่เลยนะคะ ไม่เคยลงมาก่อน เราก็กดหมายเลข1ค่ะ แล้วก็กด enter SMAPI is installed ตัวนี้ is installed แล้วนะ มันติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็กดออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อติดตั้งตัว SMAPI เรียบร้อย ให้เรามาเข้าที่Steam ค่ะ โปรแกรม Steam ของเราสำหรับคนที่ลงผ่าน Steam นะคะ แล้วก็มาที่ Library ของเรานะคะ แล้วก็มาที่ตัวเกม Stardew Valley คลิกขวาค่ะ Manage ค่ะ เมนู Manage นะคะ เลื่อนลงมานะ แล้วไปที่เมนู Browse Local File ค่ะ เพื่อที่เราจะดูตัวนี้ค่ะ ตัวติดตั้งนะคะ เกมของเราว่าตอนนี้ติดตั้งตัว SMAPI เรียบร้อยจริงหรือเปล่า ที่เราจะสังเกตว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มันจึงมีนี้เพิ่มเข้ามาค่ะ ก็คือโฟลเดอร์ mod เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เห็นโฟลเดอร์นี้ด้วยค่ะ SMAPI internal นะคะ นอกจากนี้เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ตัวนี้ค่ะเราจะเห็น Stardew Modding API ตัว Run Game นะคะ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่ Run Game นะ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod ก่อน ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เราจะเห็นตัวโฟลเดอร์ 3 ตัวนี้อยู่ในโฟลเดอร์นี้ นี่คือเรายังไม่ลง mod ใดๆเลยนะคะ ลงแค่ตัว SMAPI เท่านั้นเพื่อรอลง mod Ridgeside Village นะ วันนี้นุ่นอธิบายช้าๆ รายละเอียดให้เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ เป็นพื้นฐานในการที่จะลง mod ตัวอื่นๆ ว่าจะลง mod Ridgeside Village mod Expand หรือว่าลง mod แปลไทยรวมถึง mod หน้าตารูปร่างตัวละครต่างๆนะคะ เราจะต้องลง SMAPI ก่อน อันนี้คือหน้าหลักนะคะ โฟลเดอร์หลักตั้งแต่ลง SMAPI แรกเลย โอเค หลังจากเราตรวจสอบแล้วว่า SMAPI เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับมาที่หน้าเว็บโหลด Ridgeside Village อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการดาวน์โหลด mod เลยนะคะ คลิก Manual Download ค่ะ ขึ้นมาทั้งหมด additional file required นอกจากตัว SMAPI ที่ต้องการแล้ว เหล่านี้คือ mod ที่จำเป็นที่จะต้องลงก่อนที่จะลงตัว mod หลักนะคะ ดังนั้นให้เราคลิกที่ตัวแรกเลยค่ะ Antisocial NPC นะคะ แล้วทำการเลื่อนลงมาไปที่เมนูไฟล์ เลือก Manual Download ค่ะ รอ 5 วินาทีนะคะ เรียบร้อยกดบันทึกไว้ที่หน้าดาวน์โหลดนะคะ ยังไม่แตกไฟล์นะ เสร็จแล้วกดออก เดี๋ยวจะไปแตกไฟล์ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ Content Pressure เมนูไฟล์ Manual Download กดดาวน์โหลดค่ะ Slow Download รอ 5 วินาทีเช่นกันนะคะ กดเซฟไว้ที่หน้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เสร็จแล้วคลิกออก มาที่ตัวที่ 3 ค่ะ Custom Companion นะคะ คลิกที่ไฟล์ Manual Download ด้านบนเลยนะ ไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะมันอยู่ด้านบนเลยนะคะ รอ 5 วินาทีค่ะ บันทึก แล้วก็กดออก ไปที่ตัวที่ 4 ค่ะ Custom NPC Exclusions ตัวนี้กดเมนูไฟล์ นี่ค่ะ เลือก Manual Download Slow Download รอ 5 วินาทีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่อยากรอนะ ก็สามารถสมัครในส่วนของตัวพรีเมียมได้นะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่หน้า Custom NPC Fix ค่ะ เหมือนกันตัวเมนูไฟล์ Manual Download กดดาวน์โหลดนะคะ ทำตามนุ่นได้เลยนะ นุ่นสอนดาวน์โหลดอย่างละเอียดนะคะ รับรองว่าถ้าทำตามแบบนุ่นโดยไม่ข้ามนะ จับมือทำอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ขึ้นติดแดงในตัว SMAPI แล้วก็ไม่มีปัญหาในการใช้ mod แน่นอนค่ะ ยกเว้นตัว mod จะมีปัญหาหรือว่ามีบั๊กเองนะคะ อันนี้ดาวน์โหลด เพราะมันคือการติดตั้งอย่างถูกวิธีนะคะ กดเซฟไว้ จากนั้นก็คลิกออก ไปที่ตัวต่อไปนะคะ Farm Type Manager กด Manual Download รอ 5 วินาทีเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วคลิกออกได้เลยนะคะ จะได้ไม่งงนะ ตัวต่อไปค่ะ JSON Access แล้วก็คลิกที่ไฟล์ Manual Download ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องมีไฟล์ Expanded Precondition Utility ด้วย แล้วก็ตัว SMAPI เราดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่มตัว Space Core 2 ตัวนี้เราต้องดาวน์โหลดเพิ่มให้เราคลิกตัวนี้ด้วยค่ะ ถึงจะลง JSON Access ได้นะ กด Manual Slow Download ค่ะ เซฟไว้นะคะ มาที่ Space Core ต้องลงนะ ไม่งั้นจะลงตัว JSON Access ไปแล้วไม่ทำงาน mod ตัวนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องลงให้ครบทั้งสองนะคะโอเค กลับไปที่ JSON Access กดดาวน์โหลดค่ะ กดบันทึก แล้วกดออกได้เลยค่ะ ตัวต่อไป Mail Framework Mod เลื่อนลงมาเมนูไฟล์ กด Slow Download นะคะ บันทึกแฟ้มเป็น ต่อไปตัว Quest Framework เมนูไฟล์ค่ะ Manual Download เหมือนกัน ตัวนี้ต้องมี Expanded Precondition Utility เหมือนกันกับ JSON Access ซึ่งเราดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มนะ บันทึกแฟ้มเป็น แล้วกดออกค่ะ ต่อไป SAAT Audio API and Toolkit นะคะ Manual Download Slow Download บันทึกแฟ้มเป็นนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ Shop Type Framework นะคะ Manual Download เห็นไหมตัวนี้ตัวสำคัญนะคะ เป็น mod ตัวที่ 3 แล้วที่จะต้องมี Expanded Precondition Utility นะคะ ก็คลิกดาวน์โหลด ตัวสุดท้ายค่ะ Show Birthday นะคะ ทีนี้เขาแนะนำตัว Generic Mod Config Menu จริงๆ mod ตัวนี้นะคะควรลงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ในการปรับแต่งนะคะ ตัว mod ด้วยนะคะ กดคลิกเข้าไป นุ่นเคยสอนเกี่ยวกับตัว mod นี้นะคะ Generic Mod Config Menu นะคะ ไว้ในที่การสอนดาวน์โหลดและติดตั้ง mod แปลไทยของ Stardew Valley นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ บันทึกไว้ แล้วกดออกกลับไปที่ในส่วนของตัว mod Show Birthday ต่อนะคะ Slow Download กดบันทึกไว้ เมื่อเราดาวน์โหลดนะคะ mod ที่จำเป็นทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาดาวน์โหลดตัว mod หลักของเรานะคะ หรือ mod Ridgeside Village นะคะ เลือก Slow Download ค่ะ ให้กดบันทึกไว้ โอเค ทีนี้กลับไปที่หน้าไฟล์ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่า mod ที่จำเป็นเหล่านี้นะคะ เราโหลดมาครบหรือยัง ตัวแรกนะคะ Anti-Social NPC มีครบนะ ตัวที่ 2 Content Pressure มีครบ Custom Companion มีครบ Custom NPC Exclusion มีครบนะคะ Custom NPC Fix มีแล้วนะ ตัวนี้ expanded precondition ไม่มีในส่วนของ additional file require แต่ว่าจำเป็นต้องมีเพื่อที่จะให้สามารถ run JSON Access ได้ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ extra map layer farm type manager generic mod config ตัวนี้เอาไว้รันสำหรับ show birthday แก้ไขนะคะ ตัว mod ต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ JSON Access อันนี้ดาวน์โหลดมาซ้ำลบออก แล้วก็ตัว Mail Framework Mod แล้วก็ตัว Quest Framework นี้ค่ะ SAAT Audio API and Toolkit Shop Title Framework ลงแล้วนะคะ Show Birthday เรียบร้อยค่ะ ตัว Space Core เพิ่มเข้ามาคุณต้องลงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ JSON Access นะคะที่จะรันเนาะ แล้วก็ตัว mod หลักค่ะ Ridgeside Village นี่ทั้งหมดนะคะ เช็คให้ดีมีขาดตัวไหนหรือเปล่า ถ้าขาดดาวน์โหลดให้ครบนะคะทำตามทุกขั้นตอนอย่าข้ามนะคะ โอเค หลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้คือการดาวน์โหลด mod ทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกออกจากหน้าเว็บดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แล้วมาโฟกัสที่ mod ดาวน์โหลดนะคะ เริ่มการติดตั้งนะคะตัว mod ที่จำเป็น mod หลักสำหรับ Ridgeside Village แล้วนะคะ มาที่ Anti Social NPC ก่อนให้เราทำการแตกไฟล์นะคะ กดที่แยกไปที่นะคะ ตัวที่ 2 แยกไปที่เหมือนกัน ตัวที่ 3 ค่ะ แตกไฟล์ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าบางคนโหลดมาแล้ว อันนี้มันมีคนที่แบบไม่รู้จริงๆนะ ไม่ใช่โจ๊กนะ คือบางคนโหลดมาแล้ว เอาไปลงเลยเนี่ย มันเล่นไม่ได้นะคะ เราจะต้องแตกไฟล์ก่อนนะ หรือใครจะดึงออกไปเหมือนที่ปกตินุ่นชอบดึงก็ได้ แต่อันนี้การงงนะคะ ให้เลือกแยกไปที่ไว้ก่อนทั้งหมดเลยนะ เห็นแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี mod หลายตัวมันจะช้าไหม บอกเลยนะคะว่าการลง mod สำหรับเกม Stardew Valley นะคะ ก็มันจะทำให้การเข้าเกมอะช้ากว่าปกติอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเนาะ รอได้เพื่อความสนุกที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็กด delete ออกได้เลย ก็จะเหลือแค่โฟลเดอร์ที่เราทำการแตกไฟล์มาแล้ว ทีนี้นะคะให้ย่อตัวหน้านี้ไว้อย่างนี้นะคะ เราจะไปเปิดโฟลเดอร์สำหรับตัวเก็บไฟล์เกมนะคะ เข้า Steam นะคะ ไปที่ Library นะคะ เลือกที่ตัวเกม Stardew Valley คลิกขวาค่ะ ไปที่ Manage นะ แล้วก็ Browse Local File เข้าสู่หน้า Stardew Valley อย่างนี้ก่อน ให้เราดับเบิลคลิกเข้าที่โฟลเดอร์ Mod หลังจากนั้นเราก็จะทำการไล่ลง mod แต่ละตัวเลยนะคะ ตัวแรก Antisocial NPC ดับเบิลคลิกเข้าโฟลเดอร์ ลากโฟลเดอร์นี้เข้ามาค่ะ กลับไป ถ้าลงแล้วลบเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องงงเนาะ แล้วก็ Content Pressure ตัวที่ 2 ค่ะ ลากมา ลงแล้วก็ลบออกได้เลยกันงง Custom Companion ลงแล้วลบนะคะ Custom NPC Exclusion ลงแล้วลบเหมือนกัน Custom NPC Fix ลงแล้วลบนะคะ ย้ำว่าลงแล้วลบเพื่อกันงงนะ แล้วก็ Expanded Precondition Utility ลบ แล้วก็ Extra Map Layer แล้วก็ลบ Farm Type Manager ลงแล้วลบ Generic Mod Config ลงเสร็จแล้วลบนะคะ JSON Access Mail Framework นะคะ ลบ Quest Framework ตัวมอดหลัก Ridgeside Village นะคะ ลงแล้วลบ SAAT Top Type Framework Show Birthday นะคะ Space Core โอเค เท่านี้คือการติดตั้งมอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าเกมแล้วนะ เข้าไปดูว่า เฮ้ย มันลงแล้วเล่นได้จริงหรือเปล่านะคะกลับมาที่ในส่วนของเมนู Stardew Valley นะคะ ตรงนี้นะ คลิกแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ การเล่นมอดใดๆก็ตาม เราลงมอดผ่านตัว SMAPI หรือว่า SMAPI เนี่ย เราเข้าเกมจากหน้า Desktop เลยไม่ได้นะคะ เราก็เข้าเกมจากในส่วนของ Steam โดยตรงไม่ได้นะคะ เราจะต้องเข้ามาที่ตัวโฟลเดอร์เก็บไฟล์เกมหลัก แล้วก็เข้ามาที่ในส่วนของตัวไฟล์ Stardew Modding API นะคะ เพื่อรันเกมนะ คุณจะไปเข้าแบบปกติไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมอดไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวเราย่อไว้เลยแล้วกันเนาะ ดับเบิลคลิกเข้าตัว Stardew Modding API ค่ะ ตัวนี้ปิดไปเลยหรือย่อก็ได้นะคะ นุ่นให้ชมตรงนี้ กำลังรันอยู่นะ เกมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะย่อลงค่ะ เพื่อที่จะให้เห็นกันแบบว่าจะๆเลยนะว่า <laughs> ลงตามที่นุ่นบอกแล้วมันจะติดแดงไหม เล่นได้ชัวร์หรือเปล่า หรือว่าปกติก็เล่นได้นะ แต่ว่าตัวในส่วนของ SMAPI หรือว่า SMAPI มันยังขึ้นสีแดงอยู่ แต่นี้ของนุ่นไม่มีเลยนะคะ ขาวสะอาดเลยนะ เข้ามา ทีนี้นุ่นแนะนำว่าในการเล่น ไม่ว่าเราจะเล่น mod Expand นะคะ หรือว่า mod Ridgeside Village มันคือเป็น mod ที่เพิ่มส่วนขยายของเกมให้สนุกมากขึ้นเนาะ ก็แนะนำว่าให้สร้างหรือว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่เลยนะ ไม่ต้องไปเอาเซฟที่เราเคยเล่นในเซฟหลัก เพื่อกันบั๊กนะคะ ตัวนี้กด New ค่ะ สร้างตัวละครก่อนเนาะ นุ่นจะไปเร็วนิดนึง นุ่นฝาก ย้ำอีกครั้งว่า Ridgeside Village นะคะ ยังไม่มีมอดแปลไทยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ตัวหลักนะคะ เป็นแปลภาษาไทย นุ่นมีแนะนำวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งมอดแปลไทยสำหรับเกมหลักไว้อยู่นะคะ อุ๊ย ทำไมมีหนวดล่ะ เอากลับไป การดาวน์โหลดและติดตั้งนะคะ mod Ridgeside Village ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูไลฟ์หรือว่าดูคลิป ที่นุ่นเล่นสำหรับ mod นี้นะคะ รอชมได้เลยนะ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง YouTube Mednun นะคะ แล้วก็ฝาก live stream ด้วยนะ นุ่นจะ live stream แล้วก็ทำคลิปหลักเป็นของเกม The Sims 4 แล้วก็ Stardew Valley นะคะสำหรับ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ